ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2009 เจ้าตาทับทิมรู้สึกว่าไม่ง่ายเลยกว่านางจะเกลี้ยกล่อมพ่อแม่ได้สำเร็จ แต่เพราะซาลาเปาไม่ยอมรับปากเรื่องยกเลิกงานแต่งนางรู้สึกโกรธมาก ดังนั้นจึงสั่งให้สาวใช้ไปนัดซาลาเปาออกมาอีกครั้ง จากตรงนี้เหลือเพียงคำให้การของซาลาเปาเท่านั้นแล้วซาลาเปามาถึงหอตะวันตกซึ่งเป็นสถานที่นัดพบไม่เห็นเจ้าตาทับทิมจึงรออยู่ที่หอตะวันตกหลังจากรอไปได้ราวๆครึ่งชั่วยามก็ยังไม่เห็นเจ้าตาทับทิมมาแต่กลับเป็นสาวใช้ของนางมาแทน สาวใช้บอกว่าคืนนี้คุณหนูไม่ว่างเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้ค่อยนัดกันใหม่ ซาลาเปาเปาหงุดหงิดอารมณ์เสียดื่มเหล้าไปหนึ่งไหบนตัวมีกลิ่นเหล้าจึงไม่อยากกลับบ้านไปถูกพ่อกับแม่เห็นเข้าจึงไปเดินเล่นแถวๆนั้นเพื่อให้กลิ่นเหล้าระเหย ระหว่างที่เดินเดินไปก็เดินห่างออกจากจุดที่มีแสงไฟไปถึงเนินดินผืนหนึ่งที่มืดสนิทถูกเถาวัลย์เกี่ยวเท้าจนสะดุดเขาเสียหลักล้มไปข้างหน้าไม่สามารถยั้งฝีเท้าได้เขาล้มแล้วกลิ้งตกลงไปในลำธารเล็กๆสายหนึ่งที่อยู่ใต้เนินดิน โชคดีที่เนินดินนั้นไม่สูงมาก เขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรแต่ตอนที่เขายืนขึ้นกลับพบว่าในลำธารมีร่างคนอยู่ร่างหนึ่ง จึงตกใจจนรีบชักเท้าวิ่งหนีไป แต่วิ่งออกไปได้ไม่ไกลจู่ๆก็ตะลึงขึ้นมาเสื้อผ้าชุดนั้นมัน เขารีบวิ่งกลับไปที่ลำธารในสภาพเหมือนคนเสียสติพบว่าร่างของคนที่นอนอยู่ในลำธารนั้นก็คือเจ้าตาทับทิมเขายื่นมือออกไปสำรวจลมหายใจก่อนจะพบว่าเจ้าตาทับทิมตายแล้ว เขาทั้งตื่นตระหนกทั้งโศกเศร้าแบกร่างของเจ้าตาทับทิมวิ่งกลับไปแต่เมื่อเขาวิ่งไปจนใกล้หอตะวันตกก็เห็นสาวใช้ของเจ้าตาทับทิม สาวใช้กรีดร้องเสียงดังจนดึงดูดความสนใจรอบด้านมีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ คำให้การของบัณฑิตทางหยวนคือคืนนั้นเขากับเพื่อนๆนัดกันออกไปดื่มเหล้ามีเพื่อนๆที่ช่วยพิสูจน์หลักฐานที่อยู่ได้รวมถึงคนงานในโรงเตี๊ยมก็สามารถพิสูจน์ได้เช่นกัน ดังนั้นความน่าสงสัยของเขาจึงถูกตัดทิ้งไป สาวใช้บอกว่าคืนนั้นเจ้าตาทับทิมไปที่หอตะวันตกจริงๆแต่พอไปถึงหอตะวันตกแล้วกลับเปลี่ยนใจบอกว่าไม่อยากเจอหน้าเขาให้เปลี่ยนไปนัดกันวันอื่นแทนแล้วสั่งให้สาวใช้ไปที่หอตะวันตกเพื่อบอกซาลาเปาเปา ตอนที่สาวใช้กลับไปไม่เห็นเจ้าตาทับทิมก็คิดว่านางคงจะกลับบ้านแล้ว แต่ผลคือเมื่อกลับไปถึงบ้านพบว่าคุณหนูยังไม่กลับมาจึงออกไปตามหาที่บริเวณหอตะวันตกอีกครั้งระหว่างที่กำลังตามหาอยู่ก็พบว่าซาลาเปาแบกศพของคุณหนูกลับมา คำให้การของซาลาเปา เป็นเหมือนกับภาพจำลองเหตุการณ์เมื่อครู่ คำให้การของนักชันสูตรศพบอกว่าเจ้าตาทับทิมถูกคนบีบคอจนตายบนคอมีรอยนิ้วมือหลงเหลืออยู่ ตอนแรกพ่อปล่อยตัวคู่มั่นคนนั้นไปเจอหลานขมวดคิ้วเพราะลายนิ้วมือบนศพไม่ตรงกัน ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าเจ้าตาทับทิม อีกทั้งคืนนั้นหลังจากที่สาวใช้มาแล้ว เขาก็ดื่มเหล้าอยู่ที่หอตะวันตกราวๆครึ่งชั่วยามซึ่งจุดนี้คนงานในหอสุราตะวันตกต่างก็สามารถยืนยันได้ ความน่าสงสัยของคู่มั่นยังค่อนข้างสูงอยู่ดีเพราะคุณหนูเสียใจที่ต้องแต่งงานทั้งยังตบหน้าเขาไปฉัดหนึ่งเขาแค้นเคืองใจจึงลงมือฆ่านางพูดไปแล้วก็ถือว่ามีแรงจูงใจนะทังหยวนพูด เจ้าตาทับทิมเอามือเท้าคางแต่คุณหนูคนนั้นไม่ได้ไปที่หอตะวันตกนี่เขาไปเจอคุณหนูคนนั้นแล้วยังลงมือฆ่านางได้อย่างไรล่ะ เดาคร่าวๆน่าจะประมาณว่าคุณหนูกำลังเดินเล่นอยู่ใกล้ๆเขาได้พบกับคุณหนูจากนั้นก็ทะเลาะกันพลั้งมือบีบคอนางตาย แต่นั่นก็ไม่ถูกนะลายนิ้วมือไม่ตรงกัน รอยนิ้วมือนี้ตรงกันจริงๆหรือแล้วมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับแรงบีบที่เขาใช้หรือเปล่าทังหยวนไม่เคยทำคดีมาก่อน จึงไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้มากนัก พี่ใหญ่พูดได้ถูกต้อง คืนนั้นเป็นการนัดหมายแบบกระทันหัน อีกทั้งฝ่ายหญิงเป็นคนผิดนัดเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะวางแผนฆ่าคนไว้ล่วงหน้าถ้าคนถูกเขาฆ่าจริงๆก็น่าจะฆ่าด้วยความโกรธแค้นมากกว่าการฆ่าคนด้วยความโกรธแค้นไม่มีทางวางแผนรัดกุมไร้ช่องโหว่ได้ขนาดนี้แน่ๆเจอหลานพูดว่าได้อ่านจากบันทึกสำนวนคดีแล้วบนร่างมีแค่รอยบีบมีบาดแผลที่ส่วนอื่นบ้างแต่ทั้งหมดนั้นเป็นแค่บาดแผลเล็กๆน้อยๆหลักฐานที่นักชันสูตรยื่นขึ้นมา ไม่ได้เขียนว่าจมน้ำ แต่เขียนว่าตายจากการขาดอากาศหายใจ เป็นไปได้ไหมที่อาจตรวจไม่พบบาดแผลตรงไหนสักแห่งยกตัวอย่างเช่นการบาดเจ็บที่กะโหลกศีรษะรัชทายาทถาม เจ้าเสือขนทองที่ฟังอยู่ข้างๆพลันกลอกตาจู่ๆก็ล้มตัวลงนอนกรงเล็บสองข้างกดลงบนลำคอตัวเองดวงตาเสือมองกลอกกลิ้งไปรอบๆมองจ้องเขม็งลิ้นเสือแลบยาวออกมาทำท่าเหมือนพยายามจะสูดอากาศหายใจเข้าไป ทุกคนต่างหันไปมองมันรู้สึกตื่นตกใจไปตามๆกันนี่คืออาการของโรคลมบ้าหมูกำเริบที่เกิดกับเจ้าเสืออย่างนั้นหรือ ระหว่างที่กำลังจะเข้าไปตรวจดูอาการกลับเห็นว่าหัวของมันเอียงไปข้างๆอย่างกระทันหัน ทำท่าราวกับว่าไม่หายใจแล้วแต่จากนั้นมันก็กลิ้งตัวหลุนๆไปมาอีกหลายตลบทิ้งร่างลงนอนแผ่รากับพื้นไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอีกเลย เจอหลานส่งเสียงร้องอาออกมาเสียงหนึ่งกระโดดผลุงขึ้นมาแล้วร้องตะโกนเสียงดังลั่นว่าข้ารู้แล้วข้ารู้แล้ว นางโผล่ร่างเข้าไปกอดเสือขนทองจนเต็มรักข้ารู้แล้วขอบคุณนะเจ้าเสือ รัชทายาทกับทางหยวนก็เข้าใจได้ในทันทีเหมือนกันมีเพียงเจ้าตาทับทิมเท่านั้นที่ยังคงเบิกตาทั้งสองข้างอันว่างเปล่าค้างเติ่งอยู่รู้อะไรกันหรือ ที่ด้านนอกเจ้าห้ามองดูภาพฉากนี้ในใจก็ครุ่นคิดอยู่หลายตลบแต่ก็เหมือนว่าเขาจะไม่ได้เข้าใจอะไรอย่างถ่องแท้ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นนี่แปลว่าสติปัญญาของเขายังมีไม่มากพออย่างนั้นหรือ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 2010 เสือขนทองพลิกตัวนอนแผ่ราบกับพื้นเฮอเหนื่อยจริงๆเลยเขายังเป็นแค่เสือที่ป่วยออดออดแอดแอดตัวหนึ่งนะเข้าใจไหมต้องมาออกแรงสุดตัวเพื่อแสดงให้ทุกคนเข้าใจแบบนี้ช่างไม่ง่ายเลยจริงๆเจ้าตาทับทิมถามว่าเข้าใจอะไรหรือสรุปว่าใครฆ่าล่ะ เจอหลานพูดอย่างตื่นเต้นว่าข้าสงสัยมาตลอดเลยว่า ทำไมกำไลข้อมือถึงชี้ไปที่เฉินหวู่ว่าเขาเป็นฆาตกรแล้วก็รู้สึกว่าเขามีกลิ่นไอของคนที่แบกหนี้เลือดแต่ก็คิดอยู่เสมอว่าเขาไม่ได้ฆ่าอูเหวินกลับคิดว่าหวงเฉวียนมีความน่าสงสัยข้าเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้แล้ว ดังนั้นแล้วเจ้าตาทับทิมนั่งลงในฐานะคนที่รับบทเป็นอูเหวินผู้ตายนางจึงอยากรู้มากๆว่าตัวเองถูกใครฆ่ากันแน่ เจอหลานคว้าไหล่สองข้างของนางในดวงตายังคงแฝงประกายตื่นเต้นหวงเฉวียนเป็นฆาตกร เขาคิดจะบีบคออูเหวินให้ตาย แต่เพราะเวลานั้นอูเหวินยังไม่ตายในตอนที่ยังเหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายหวงเฉวียนก็วิ่งหนีไปเขาไม่ได้มีเวลามากพอจะไปตรวจสอบดูว่าอูเหวินตายจริงหรือไม่ เพราะตอนนั้นเฉินหวู่มาถึงที่เกิดเหตุพอดี เขาจึงทำได้แค่รีบหนีไปตามคำให้การของเฉินหวู่เขาถูกเถาวัลย์เกี่ยวเท้าจนสะดุดล้มแล้วกลิ้งตกลงไปจากเนินดิน ด้วยความที่เท้าของเขาเกี่ยวอยู่กับเถาวัลย์แล้วเถาวัลย์นั้นก็น่าจะไปพันเข้ากับอูเหวินผู้ตาย ดังนั้นตอนที่เขากลิ้งลงจากเนินดินไปก็ได้ลากเอาตัวอูเหวินตกลงไปด้วยสุดท้ายแล้วที่อูเหวินตายน่าจะเป็นเพราะถูกเกี่ยวลงไปในลำธารอีกทั้งตอนนั้นนางก็สลบอยู่ บวกกับตอนที่เฉินหวู่พบว่ามีร่างคนในลำธารเขาก็วิ่งหนีไปด้วยความตื่นตระหนกหลังจากนั้นไม่นานก็วิ่งกลับมาแต่เวลานั้นอูเหวินน่าจะตายไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ทันเห็นความพยายามต่อสู้เพื่อที่จะยื้อลมหายใจที่อ่อนระโหยในเฮือกสุดท้ายนั้นของอูเหวิน แต่เจ้าแน่ใจได้อย่างไรหรือว่าเป็นพี่ทังหยวนที่บีบคอนาง ทังหยวนรีบเตือนตอนนี้เรียกว่าหวงเฉวียนได้แล้ว เจ้าตาทับทิมร้องออกขึ้นมาเสียงหนึ่งจริงด้วยต้องเป็นหวงเฉวียน เจอหลานตอบว่าข้าไม่ได้พูดไว้หรอกหรือว่าข้ามีสัญชาตญาณน่า แน่นอนว่าตอนนี้ไม่อาจพึ่งพาสัญชาตญาณของข้าแค่เพียงอย่างเดียวได้เพราะกำไลข้อมือมันชี้ไปที่เฉินหวู่ ดังนั้นพวกเราจำเป็นต้องหาหลักฐาน เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าหวงเฉวียนเป็นฆาตกร รัชทายาทพูดว่ามิน่าล่ะกำไลข้อมือถึงได้บอกว่าเฉินหวู่เป็นฆาตกร สาเหตุเพราะลมหายใจเฮือกสุดท้ายของอูเหวินเป็นเฉินหวู่ที่พรากไปนี่เลือดนี้ย่อมถูกบันทึกไว้บนตัวของเฉินหวู่เป็นธรรมดา อีกทั้งเจอหลานก็มองเห็นว่าบนร่างของเขาแบกความผิดต่อชีวิตคนชีวิตหนึ่งไว้จริงๆแต่กำไลข้อมือนั่นก็ไม่น่าเชื่อถือเอาเสียเลย มันสามารถใช้ตัดสินได้แค่จากลมหายใจเฮือกสุดท้ายของผู้ตายเท่านั้นนี่จึงทำให้ฆาตกรตัวจริงสามารถรอดพ้นจากการลงโทษทางกฎหมายไปได้อย่างง่ายดาย เป็นแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้จริงๆเจอหลานกอดเสือขนทองแล้วจูบติดติดกันหลายต่อหลายครั้งเสือขนทองเจ้าช่างน่าทึ่งเหลือเกิน เจ้ารู้ได้อย่างไรหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในคดีหน้า เจ้าเสือกลอกตามองบนใส่อีกครั้งกินเนื้อมาตั้งหลายปีพวกเจ้าคิดว่าข้ามีแต่กล้ามเนื้องอกเงยแต่ไม่มีสมองงอกตามอย่างนั้นหรือ แต่หวงเฉวียนมีพยานยืนยันที่อยู่นะรัชทายาทแย้ง เจอหลานพูดว่านี่ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่ามีคนพูดโกหกหรือเปล่าหรือว่าพอจะมีเวลาลอบออกไปฆ่าคนได้ไหมหรือบางทีสถานที่นัดดื่มก็อาจอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากที่เกิดเหตุ เจ้าห้าเดินจากไปเงียบๆรู้สึกพ่ายแพ้น้อยๆทั้งยังโกรธมาก หวงเฉวียนคนที่ช่วงนี้เขาคิดจะเลื่อนขั้นให้ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา หลายปีมานี้หวงเฉวียนทำงานได้น่าเชื่อถือดีขยันขันแข็งไม่ทุจริตอยู่ในกรมข้าราชการพลเรือนมานานหลายปีประเมินขุนนางมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งเลื่อนขั้นให้คนเข้ามาทำงานรับใช้ราชสำนักแล้วไม่น้อย หวงเฉวียนเป็นบัณฑิตท่านฮวาชื่อเรียกคนที่สอบเคิร์ดวีได้ลำดับ3ก่อนที่เขาจะขึ้นครองราชย์1 ปีมีความรู้ด้านวรรณกรรมรอบด้านรูปร่างหน้าตาคมคายหล่อเหลาหลังจากสอบได้ตำแหน่งท่านฮวาก็แต่งงานกับหลานสาวของชูฟางเจิ้งเป็นภรรยา เวลาต่อมาเขาก็ลืมความตายอันน่าสลดใจของคนในดวงใจไปได้อย่างรวดเร็วแล้วแต่งงานกับลูกสาวตระกูลฉูเขาก็แอบรู้สึกว่ามันเหนือคาดอยู่บ้าง หวงเฉวียนในวันนี้มีภรรยา1อนุ3ลูกชายลูกสาวมากกว่า10 คน เจ้าหยวนหวงเฉวียนใช่ฆาตกรจริงๆหรือไม่ ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวเงยหน้าขึ้นถามหยวนชิงหลิง เป็นเขาจริงๆอยู่เหวินเฮายกมือหนึ่งขึ้นตบโต๊ะผางโกรธจนคิ้วตาเลิกสูงไอ้ของต่ำค่าสารเลวนี่ เสียแรงที่ข้าเชื่อในตัวเขาขนาดนี้ทั้งยังคิดจะให้เขาทำงานในตำแหน่งสำคัญด้วย หยวนชิงหลิงพูดปลอบใจดังคำที่โบราณกล่าวไว้ว่าคนเรารู้หน้ารู้วาจาแต่ไม่อาจล่วงรู้จิตใจ เจ้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเบื้องหลังสิ่งที่เรียกว่าหัวใจอันแสนรักใคร่เสน่หาของเขา มันจะซ่อนเร้นความชั่วร้ายอำมหิตแบบนี้เอาไว้น่า อยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วมุ่น แต่มันก็แปลกนะในเวลานั้นทุกคนในตระกูลอูต่างก็ยอมปล่อยวางกันหมดแล้วล้วนเต็มใจให้อูเหวินแต่งงานกับเขาทั้งยังไปหาคนตระกูลเฉินเพื่อยกเลิกงานแต่งด้วยทำไมเขาถึงได้ลงมือฆ่าอูเหวินในเวลานี้ล่ะ หยวนชิงหลิงกุมมือของเขาเพราะว่า ในตำหนักเสือขนทองพวกเด็กๆต่างก็กำลังครุ่นคิดถึงปัญหาข้อนี้อยู่เช่นกัน ทุกคนต่างครุ่นคิดกันอย่างหนักเป็นนานสองนานรัชทายาทพูดว่าพอจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่เดิมทีหวงเฉวียนก็ไม่ได้วางแผนจะแต่งงานกับอูเหวินตั้งแต่แรกแล้วแต่อาจจะแค่ต้องการเงินของอูเหวินเพื่อใช้สำหรับสิ่งจำเป็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสอบเพราะว่ากันตามจริง ตอนนั้นนโยบายของเสด็จปู่ยังเน้นด้านเกษตรกรรมไม่เน้นการค้าขายสถานะของชนชั้นพ่อค้าไม่สูง อีกทั้งเขามีเป้าหมายอยากจะเป็นขุนนางจะยอมแต่งกับลูกสาวพ่อค้าได้อย่างไรล่ะ ถ้าอย่างนั้น พวกเราต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าสรุปแล้วอูเหวินเคยให้เงินหวงเฉวียนหรือเปล่าเจอหลานพูด เมื่อพลิกดูคำให้การก็ไม่ได้เอ่ยถึงประเด็นนี้ไว้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องไปถามครอบครัวของอูเหวินกับสาวใช้ที่รับใช้ข้างกายอูเหวินในวันนั้นอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ